มีใครซื้อซอฟเฟลมาไหมอยู่นี่มีลิ้นทะเลอันตรายกว่ายุงประมาณ 10-20 เท่าอ่ะพี่ ถ้าแถวไหนของป่าชายเลนไม่มีลิงแสมแถวนั้นงูเยอะ
วันนี้สิ่งที่มึงพูดแต่ละอย่างเนี่ยไม่ได้เย้ายวนให้กูลงไปเลยตอนเนี้ย
ขอบคุณสำหรับข้อมูลโอ้
ไม่เอานะเอาอะไร
ยอย่าจ้องนะอ๋อแปลว่าไม่มีงู
ไม่มันหนีงูมาเมื่อกี้
ไม่
อ๋อ
ไอ้ผมได้ปูอันนี้คือปูนะพี่เคยเห็นปะปูทาราบะ
ไอแอม
แต่นี่มันลูกมันไง
ไป เรือทรายเรือทรายเอาไปพากูไปด้วยเจน ใครสอนพวกทำอาหารเนี่ย
ผมสอนยายผม
อ๋อตอนตั้งแต่เด็กตั้งแต่ยายเด็กเลยไหม
ใช่ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยอะ
กูทำทุกอย่างเพื่อปลายทางอย่างเดียวกูรอ ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey ค่ะวันนี้อยู่กับพี่เซียนหรั่ง
สวัสดีครับ
ถามพี่เซียนหรั่งว่ามา GPS Survey อยากไปไหนพี่เซียนหรั่งก็เลยส่ง location ที่หนึ่งมาให้
ครับ
ทำไมไม่ถามกูล่ะกูอยากไปไหนเนี่ย
พี่เผือกไม่อยากไปไหน
ไม่เคยถามกูเลยพากูมาสมุทรสักสมุทรนี่สมุทรอะไร
สมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
คราวที่แล้วอ่ะพี่เผือกไปเป็นแขกรับเชิญในรายการพี่เซียนหรั่งใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วพี่เซียนหรั่งบอกว่าไม่ทำอะไรเลย
คือเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจที่ดีให้ครับ
จริงไหมจริงไหม
ไม่ก็ลงน้ำลงอะไรก็ไปสาวแหนเอ้ยสาว
สาวโง่ โง่ดักปูพี่
นั่นน่ะใช่โง่แล้วก็ทอดแหไม่ยอมให้ช่วยไงทำอาหารแกบอกเฮ้ยขอเลี้ยงดูวันนั้น
อ๋อ
ถ้าแกทำช่วยอาจจะไม่เสร็จ
อ๋อ
ใช่ก็เลย
เลยรีบๆจบๆเราในฐานะเจ้าบ้านนะเราวันนี้เราต้องทำเป็นหลัก
ว่าไม่เป็นไรพี่นั่งรอดีกว่า
แค่ขับยังให้เขาขับเลยดูดิ เอาตั้งแต่เริ่มรายการเลยเดี๋ยวเราไปไหนก่อน
เราจะเข้าไปที่เรือนริมเลค่ะ
เรือนริมเล
ไปเรือริมเลลุงเจ้าของรีสอร์ทคือน่ารักมากเดี๋ยวพี่ไปเจอแกพี่จะชอบเลย
แล้วลุงแกงมหอยด้วยได้ไหม
ได้ครับแล้วลุงแกพาทำหมดเลย
จะให้ลุงทำอีกแล้วเหรอ
เลยแจ๋วเลยเรือไอ้มันต้องเป็นสไลด์แผ่นไม้ปะรู้สึกมีอยู่3แผ่นพอดีมั้งเดี๋ยวให้ลุงก็ได้ไม่เป็นไรพี่สละได้นะ
สไลด์ ก็
ไม่
ไม่ว่า
แผ่นหนึ่งมันขึ้น2 คนได้พี่
นี่ไง 1 2 3
จะซ้อนกันทำไม
แต่เหมือนวันนี้คุณลุงบอกว่าคุณลุงจะไม่เอากระดานมาเพราะคุณลุงมีกระดานแล้วไม่สนุก
เนี่ยลุงชอบทำอะไรแปลกๆวันนั้นพาผมไปงมปลาตีนโคนถึงนี่พี่
เหรอ
ใช่
แล้วในโคลนมีพวกเลื้อยคลานไหมมีปลาไหลมีงูมีอะไรไหม
ว่า
วันนั้นก็ไม่เจอนะเจอตัวเดียวเจอตัวเดียว
แปลว่าเจอตัวเดียวแปลว่ามี
ถ้ามีงูไม่เอาเลย
ไม่มีงูไม่มีงูพี่ส่วนมากงูมันอยู่ในป่าชายเลนมันอยู่ไม่ได้ครับมันจะอยู่บนต้นไม้มากกว่า
อ๋อ
ก็คือบนหัวเราเนี่ย
ใช่บนหัวเรา
มันตกลงมาได้
โอ๊ ยไม่พากูไปเดินห้างวะ
แต่วันนั้นอ่ะมันมีตัวหนึ่งอ่ะพี่มันเป็น green python ก็คืองูเหลือมสีเขียวอ่ะก็คือมันก็ขดอยู่บนต้นไม้พี่แล้วผมก็ไปค้ำต้นไม้อยู่แล้วทีเนี้ยมันฉก เข้ามาผมก็หลบฟุบอย่างเงี้ย โชคดี
โชคดีอะไร โชคดีอะไรกูไม่เอาตั้งแต่มันขดรอแล้ว
แต่ไม่ใช่ป่านี้ป่าชายเลนเหมือนกันเลยแต่ไม่ใช่ป่านี้พี่
ไม่ภูมิประเทศถ้ามันเดียวกันเนี่ย ไอสัตว์ที่มันอยู่อ่ะ
มันไปถึงไง
มันไม่ต่างกันมากหรอก
ถ้าแถวไหนของป่าชายเลนไม่มีลิงแสมแถวนั้นงูเยอะซึ่งไอ้ป่าเนี่ยที่เราไปเนี่ยพี่สบายใจได้เลย
โอ้ลิงเต็มเลย
ไม่มีลิงสักตัว
หนูก็เลยจะพูดไม่มีลิงจริงๆ
ไอ้เจนกูไม่ลงจริงนะเจน
ผมเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับงูพี่สมัยก่อนนะผมมาเลี้ยงเป็ดมันมีอยู่คืนนึงพี่อยู่ดีๆเป็ดมันกระตากแล้วสักพักมันก็เงียบไปเลยเงียบแบบเงียบทั้งคอกเลยเราก็เอ้ยเริ่มเอะใจแล้วใช่ครับเราก็ไปส่องงูเหลือมขดอยู่บนขื่อพี่ตัวเท่าขาเลยจริงมันรัดตายทั้งคอกแล้วมันค่อยๆกลืนทีละตัวผมก็เลยแบบโกรธโมโห
โหน่ากลัวว่ะ
ผมถือมีดเข้าไปอ่ะผมฟันงู มันดึงหลบพี่
เฮ้ย
มันดึงหลบแล้วมันปัดแขนผม
เฮ้ยปัดแขน
งู
ใช่งูมันเอามือปัดแขนผมอ่ะ
ด้วยเหรอ
มือ
ใช่แล้วมันหักมือผมให้มีดหล่นออกผมก็เลยโอ๊ยแล้วผมก็ฟันศอกกลับ
ศอกเข้างู
แต่มันก็เอี้ยวหลบแล้วมันก็เตะขาผมแล้วผมก็ล้ม
กวาดนี้เลยเหรอ
ใช่มันกวาดขาผมพี่มันเอาขาออกมาแล้วก็เตะขาผมออกแล้ว
งูหรือจาพนม
ผมก็ล้ม
น่ากลัวมาก
ทีเนี้ย
ผมก็เลยลุกขึ้นแล้วก็ผมก็เลยทำท่าตะเพียนแฝงตอใส่พี่ก็คือแบบยกเข่าแล้วก็ตะเพียนแฝงตออย่างนี้เหรอใช่พี่เข้ามันเสร็จปุ๊บแล้วมันก็กระเด็นไปโดนกำแพง
แล้วมันก็ใช่พี่แต่มันแล้วก็ลุกขึ้นมาจ้องตากันงูมันเลยหยิบมีดขึ้นมาพี่ไอ้มีดที่ผมทำหล่นด้วยเหรอฟันผมอ่ะฟันแทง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 แต่ผมก็หลบหลบ
สู้กันจนเหนื่อยมันก็บอกว่าฝากไว้ก่อนนะแล้วมันก็ไปเลย
อ๋อมันพูดด้วยเหรอ
พูดด้วย
เมื่อกี้มีโรงพยาบาลอยู่คลองโคนเอาปะเอาไง
แวะหน่อย
หลังจากนั้นมาผมก็ไม่เจอกันมาประมาณ10 กว่าปี
จนวันนี้นี่แหละ
จนถึงวันนี้
เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์นะฮะ
ใช่
พาคุณงูท่านนั้น มาพบกับเซียนหรั่งนะฮะ
นี่รายการนาทีนี้ที่รอคอยไหมเนี่ยพี่
ใช่ใช่ใช่ไม่เอาแล้ววันนี้ใครจะทำอะไรก็ทำเถอะ
แต่ไม่มีพี่อยู่นี่ไม่มีอันตรายที่สุดเท่าที่แบบอยู่ตามชายเลนอยู่ตามโคลน
ชายเลนชายเลน
ก็น่าจะเป็นดุกทะเลอ่ะอันนี้อันตรายสุดละ
เงี้ยงตาม
ถ้าใครเคยโดนดุกน้ำจืดต่อยแล้วปวดนะพี่ตัดภาพมาดุกทะเลนี่คือคนละเรื่องกันเลย
โน่มีลูกยัง
ผมนะพี่ยังครับ
เจนมีลูกยัง
ยังสิ
กูมีละ
ดีพี่มีทายาทแล้วไง
เฮียไม่ใช่มุมไม่อย่าไปมองมุมนั้นดิ
อย่างน้อยตาย อย่างน้อย อ๋อเอาผมตัวคนเดียวไง
อ๋อ มี
ผม
ชีวิต
สืบแล้ว
ตัวคนเดียว
มันไม่ใช่นี่ไงชีวิตกูมันไม่ได้ตัวคนเดียว
ไงแล้วมีสืบต่อแล้วไง
ถ้าผมตายคือจบไปนะตระกูลผมไม่ได้เลย แต่พี่ยังมีลูกหลานเหลืออยู่นะ
ใช่ ถ้ากูตายอะลูกกูก็สบายเพราะกูมีประกันแต่ว่ากูก็ยังไม่อยากตาย
อะ
แล้วก็ไม่อยากให้ปลาดุกกับตำตีนด้วย
เวลา อ่านอันนี้ในงานศพอะโอ้โห
อ่านข่าวอ่ะ
โอ้ยคำอะไร
โคตรระทวย
พี่โค้ดดี้ขึ้นมาแถลง
ขึ้นข่าว
ผมในฐานะของ
แล้วเรียนเสียงเหมือนเดียว
ใช่ใช่ ไม่คิดว่าโจทย์ในวันนั้นที่ผมเคาะ ทำให้มีวันนี้มันแค่ปลาดุกเองเนาะ
แต่อย่างน้อยพี่ก็ยังกลับมาในช่วงบุญข้าวสากได้ไงพี่
อะไรคือบุญเข้าศาสตร์วะ
บุญเข้าสาก
เป็นประเพณีที่นรกจะเปิด15 วัน ให้วิญญาณกลับมาเอาบุญเอาอะไรจากครอบครัวอุ้ยเฮียเฮียตัวเฮีย
เฮีย ใช่อะไรอะไรเฮียเฮีย
อุ้ยตัวเฮีย
ตัวเฮียตัวเฮียตัวเฮีย
เฮียเฮียเอาแล้วไงเฮียตัดหน้าอีกแล้ว
อันนี้เฮียตาหน้า
วันนี้เริ่มต้นไม่ดีสักอย่างเลย
อันนี้คือถ้าเราเจอวัดเอียงนี่คือข้อดีหรือข้อเสีย
โอ้โหเขาถือกันเลยอ่ะไม่ใช่มั้งเขาไม่
อุ้ย
ไม่ใช่
โอ้ตกใจนึกว่าถ้าเจออีกกูจอดแน่กูกลับเลย
เฮ้ยลืมบอกเลยว่ามีใครซื้อซอฟเฟลมาไหม
กันยุงเหรอ
ไม่อยู่นี่มีลิ้นทะเลอันตรายกว่ายุงประมาณ 10-20 เท่าอ่ะพี่ แต่ลุงแกมีอยู่ ลุงแกมีซอบ
มีซอฟเฟลเหรอมีบ่หรืออะไร
ลุงแกมีลิ้น
มีลิ้น
ได้ก็ปล่อยมาตั้งฝูงหนึ่ง
เฮ
กัดกันเล่นๆ
้ยวันนี้สิ่งที่มึงพูดแต่ละอย่างเนี่ยไม่ได้เย้ายวนให้กูลงไปเลยตอนเนี้ย
ขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะ
ไม่ไงถ้าพี่ไม่ลงอ่ะลิ้นอ่ะมันอยู่ตรงรีสอร์ทพี่
ลงน้ำไม่โดน
ใช่ลงน้ำก็คือไม่โดน
ลิ้นเหี้ยอะไรเป็นนอนรีสอร์ท ไม่อยากทำอะไรแล้ววันนี้ แม่งเอ้ย เนี่ยวันหลังนัดสายๆได้ปะ นัดเช้าแล้วกูลืมว่ากูต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะกันแดดก็ไม่ได้เอามาพวกหมวกกันแดดพวกผ้าปิดหน้ากูมีเยอะแยะเลย
แล้วทีเนี้ยไอ
ผมไม่ได้มีความเห็นอกเห็นใจอะไรเพิ่มขึ้นแม้แต่นิดเดียวไม่ให้กูพักจริงเหรอฮะ
เอ๊ะมา แล้วผมจำเสียงเรือแกได้แล้วลุงที่กำลังจะมารับเราเนี่ยพี่ ก็คืองูที่เกิดกลับชาติมาเกิด
เวลาพี่สนั่งคุยเรื่องซีเรียสกับเพื่อนอ่ะเพื่อนมีไม่เชื่อบ้างไหมคะ
มีบ้างครับ ใช้คำว่าประจำดีกว่า
แต่คนอย่างเนี้ยถ้ามีเพื่อนแหละก็ไม่น่าจะมีเพื่อนที่ซีเรียสอยู่รอบตัวหรอก
ใช่ ส่วนมากที่เราเล่ามาก็เพื่อนผมทั้งหมดแหละในเรื่องเมื่อกี้นี่
นี่คนนี้แหละคบหากับงูอย่างเงี้ยเหรอกับเป็ดโอ้ลุงมาแล้วสวัสดีครับสวัสดี
ใช่
ลุงสวัสดีค่ะ
ครับ โอ้แต่
ตรงปกไหม
ตรง
หลอกว่ะในรูป
ของธรรมดาอยู่แล้วแหละ
ไปลงเรือใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องลงเรือไป
ไปลงเรือครับ
จริง
balance นะ balance นะ
นะลุง
คุณลุงเอาดีๆ
เอาลุง โดดมาลุง
คุณลุงติดอำ
ติดอำติดอำ
ก็แถวเนี้ยมันเป็นป่าชายเลนเก่า
โอ้โหเสียง
ลิงมันชอบมาอยู่กันเยอะ
ขยันด้วยขยันพูดขยันคุยกับคุณเนี่ย แม่งเฮ้ย
ตอนนั้นพี่เผือกไปทำอะไรมากับพี่เซียนหรั่ง
จับปู
จับปูจับปลา
เป็นไง
อร่อย
คือเราก็ต้องเลือกวัตถุดิบ
ไม่ได้ถาม
ให้ออก
ให้เขายิงคำถามก่อน
อันนี้ขยันพูด
เข้าใจ
ขยันจังเลยวะ
อันนี้คือเราถึงแล้ว
เครื่องดับแล้ว
อ๋อ
เครื่องเขาดับ
แต่เนี้ยน้ำเนี่ยไม่เค็มมันเป็นน้ำกร่อยพี่มันไม่เค็ม
อ๋อเหรอ
ไม่เค็ม
ลองดู
ไม่เป็นไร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  กูไม่ได้ติดใจเลยว่ามันจะเค็มหรือมันจะจืด
แต่วันนี้ถือว่าเป็นรางที่ดีพี่เพราะว่าไม่มีลิง
แปลว่างูเยอะมึงบอกกูกูจำได้
อุ้ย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 มันจะโดดมันจะโดดมันจะโดด มันจะโดด
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะเอาอะไรทำไมอ่ะ
โอ้ ยอย่าจ้องนะ อ๋อแปลว่าไม่มีงู มีลิงแล้วนี่ไง
ไม่มันหนีงูมาเมื่อกี้
ไม่
อ๋อ
มีเรือพายให้กูแบบพายแบบวนรอบๆคนที่กำลังงมได้ไหมมีไหม
ไม่มี
EP ไหนที่พี่ไปแล้วแบบรู้สึกประทับใจที่สุด
ว่า EP นี้แหละ
เหรอ
มันจะประทับเข้าไปในใจกูเนี่ย ตราบนานเท่านาน แต่เรื่องของเรื่องวันนี้เอาจริงไม่ได้กับงอแงเลยนะตัดเล็บลึกไปหน่อยแม่งแสบชิบหายเลยเคยเป็นปะ
งั้นพี่มืองมมือซ้ายมือขวายกขึ้นไว้ ได้อยู่
โอ้ยเหนื่อยเว้ย
ยังไม่ทำอะไรเลย
ใช่
อ๋อนี่เราถึงแล้ว
มันดูดนะมันดูดนะ
ไม่แต่น้ำแบบแค่นี้
ยืนได้
น้ำโคลนใช่
น้ำแค่นี้ที่เหลือโคลน
ใช่พี่
ขอให้มันดูดลงไปไม่โคลนเหรอ
ใช่โคลนนั้นเดียวผมนะ
ใช่โคนทั้งหมดเลย
ไอ้ล้าง โอ้ยโคลนถึงเอวกูแล้ว
ใช่
เหมือนเป็นบานอฟฟี่อะครึ่งตัว
บานอฟฟี่จริง
บานอฟฟี่ครึ่งตัว
พี่
เฮ้ยอะไรอะ โอ้ได้แล้วได้แล้ว
คือเราต้องลอยไปอย่างเงี้ยพี่ลอย
อ๋อนี่คือวิธีการเคลื่อนตัวที่ดี
ใช่
ขออยู่ทางนู้น มันไม่ง่ายนะกับการเคลื่อนตัวไปมันไม่ง่าย แล้วมันไถไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเมื่อยคอว่ะโน่ ไอ้เหี้ยหัวเปียกละ ตอนนี้นะมีเซียนหรั่งคนเดียวที่ตั้งใจงมหอยมากใครจะทำอะไรก็ทำนะกูนอนอย่างนี้แหละ
ไอ้ผมได้ปู
เฮ้ย
ใหญ่
ใครทำอะไรก็ทำกูหันหลังให้แดดแล้วกูก็
รายการเราเราก็ไม่ทำ
ไวมากดูลุงไวมากอ่ะ
ทันใจเจนกีฬามากเลยอ่ะ หมุนตัวก่อน ตัว
นี่อันนี้มันรักแค่งมอยู่นะคะได้สองอัน
อุ้ย ขอไปกินไปกันที่อะไรปกติ
เหมือนพี่พออยู่ในสา
มาตีไหมหรือว่าอะไร
เฮ้ย เยอะอยู่แข็ง
อะไร
พี่เผือกมาเอาภาพ
อยู่ฝั่งนี้เต็มเลย
ก็กูก็ถ่ายไปโน่มันก็หนีไปเรื่อยๆไม่ต้องกูไปเองดีกว่า
มาพี่ไปรับพี่เอง
มาแล้วไม่ได้ว่าอะไรนะแต่มันไถมากว่าจะถึงมันอ่ะ
หัวเปียกเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยตกใจเลย
โอ้โหดูลุง
โอ้อะไรอ่ะ
โอ้โหทำไมลุง
ไม่เก่งให้แม่ลุงใส่เป๋ากางเกงมา
แป๊บเดียวอ่ะ ลุงเอาผมไปหาเอง
หาปูให้กินหน่อย
นี่ไง
ไม่เอาแบบตัวใหญ่เลย
อันนี้คือปูนะพี่เคยเห็นปะปูทาราบะ
โอ้ทาราบะ
แต่อันนี้มันลูกมันไง
เอาตัวเล็กอ๋อเป็นลูกทาราบะอ๋อ
อ๋อใช่มันลูกทาราบะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเหมือนกันเลยเนี่ย
เฮ้ยได้แล้ว
ปลาตีน
เฮ้ยโอ้ยเหนื่อยไปไม่ถึง ทุกคนมาหากูได้ไหม
รอดู
อิ่มแล้วอิ่มแล้วพักนี้อิ่มแล้ว
ลุง
โอ้ยอิ่มแล้วเนี่ย
ลุงไม่แอบเก็บคนเดียวพี่ ถ้าเกิดว่าเราจมโคลนสมมุติเราติดโคลนเรา เนี่ยเราติดโคลนสตั๊กเข้าไปอย่างเงี้ย
โดนดูดลงไป
แล้วออกไม่ได้แล้วแบบเราหาใครไม่เจออะไรเงี้ยสิ่งแรกที่เราควรมีก็คือสตินะครับแล้วก็คิดครับผมคิดจนเราคิดออกครับผมสิ่งที่สองครับผม
ครับ
สายแล้ว ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย
มึงไม่ต้องเสียเวลาตั้งสติข้อแรกเลย
พี่เคยเห็นเรือนี้ป่ะเรือทรายป่ะเรือลากป่ะ
เจนไปเปล่า
ก่อนเลยครับ
โน่พาไปกอดชูชีพเลย ไป เรือทรายเรือทราย ไป ให้มันลากเราไปนี่แหละ
อุ้ยเขาเร็วนะ
เห็นไหม เอาไปพากูไปด้วยเจน
ไม่เคยนะ
แม่บอกพี่โดหยุดก่อนเหนื่อยกว่ามาเองอีก ไม่น่าให้แม่งไปรับเลย
เดี๋ยวผมไปรับพี่
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องพอแล้วกูอยู่ตรงนี้
อันนี้คือหนอนทะเลครับ
ก็การทำงานงมหอยจริงๆก็เราก็ต้องทำเป็นทีมนะเพราะถ้างมกันหมดไม่มีใครถือตะกร้าเนี่ยเราคงไม่สำเร็จหอยหล่นหอยล่น
ถ้าพี่ไม่ถือตะกร้าหอยไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอก
กองทัพมันก็ต้อง ก็ใช่ถ้าพี่คว่ำตรงนี้ฮะถ้าถือไม่ดีอ่ะเราคว่ำตรงนี้ก็ไม่ได้กินกันหมดตอนนี้น่าจะพอกินละเราได้ทั้งหอยแครงแล้วก็หอยตลับ
ใช่หายหมดเลยนะ ครับ
มีปูตัวหนึ่งด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปทำอาหารด้วยพี่เซียนหรั่งจะ ทำส้มตำ ให้กิน
อุ้ยแม่ไง
ปาก
ขอโทษอันนี้แหละ
อร่อยมากชัวร์โน่ทำอาหารอร่อยมากเดี๋ยวรอดูเลย
มือหนูเอง
ก็คือเราจะเอาหอยเนี่ยพี่ก็คือหนึ่งคนต่อหนึ่งตัว
แล้วก็โปลงได้
ใช่เราจะเอาไปย่างเนยแล้วก็ทำซอสริซอตโต้ราด ใช่พี่
เป็นแบบ
เสิร์ฟเป็น chef's table
เป็นแบบใช่ใช่ใช่เป็น chef's table
fine dining
กินคนละตัวพอ
กูจับมาตะกร้าเลย
แต่เจอกันที่ หันหลังหน่อยข้างหน้าสะอาดใช่ไหม
เป็นไง
สะอาดมากสุด
สะอาดไหม
โอ้ยสะอาดมากเลย
ๆอุ้ย
เอาอย่าหันมาอีกทีแก้บ้าแล้ว
มาเหมือนมันถึงสะอาดพี่มาพี่ผมฉีดให้
เดี๋ยวข้างหลังข้างหลัง
อย่าลืมนะครับใครจะเอาอ้อยเอาอะไรให้ก็อย่าเข้าใกล้นะครับ
ไม่
อาบน้ำช้าง
ใช่ปางช้าง
กำลังอาบน้ำให้น้องอยู่ครับ
ปางช้างเชียงใหม่ อ่ะเริ่มจาก
แต่มัน
เริ่มเลยเหรอ
สอนความเป็นแม่บ้านแม่เรือนให้กับเจนหน่อยเขาจะแต่งงานแล้ว
โอ้ยนี่ก็พูดไปเรื่อย
สอนกูด้วยอ่ะ
ปอกเองเลยจะแต่งแล้วปอก
งอนงอน
ใช่ใช่
หนูช่วยอะไรได้บ้างตอนนี้
เฮ้ยเจนลองปอกสิจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนลองปกติทำ
ใช่แล้วก็ ฝานไปเลยอันไหนที่มันแบบเป็นอย่างเงี้ยเราก็ค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้
อ่ะพี่เผือกหั่นมะนาว
ดันไปเลยฝานไปเลย
ผมเนี่ยเรื่องเสน่ห์ปลายจวักผมได้
เดี๋ยวลองปอกดูครับ
ดูดิเก้ๆกังๆ
เดี๋ยวโดนมือเดี๋ยวโดนมือ
พี่โนทำดีกว่า
จะยากอะไรอ่ะ
ลองดู
มันลื่นไง
มื อ
มือนี้มันจะยากอะไรอ่ะเวลาลงมันลงอย่าเอาไปเลย
มันลื่นไง
มันลื่นกันเนาะ
ลื่นพี่
พอละ
เดี๋ยวพี่ออกแรงไม่ถูกทางคนชอบเข้าใจว่าแบบวิธีการปอกให้ออกแรงที่มือนี้จริงๆไม่ใช่ครับคือเราออกแรงจากมือนี้
ดันไง
อ้าวเหรอ
ใช่เนี่ย
อ๋อดึงมันสวนเข้าอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ดึงมันส่วนเข้าอย่างเงี้ย เห็นไหมง่ายขึ้นไหมพี่
เฮ้ย อยากลองอ่ะ
ง่ายขึ้นไหม สับก็ไม่ยาก
ไม่มันลื่น
ผมว่าคุณเปลี่ยนไปปอกแตงโมเหอะ <laughs> ง่ายกว่าให้เลยครับตั้งใจ
ผมปอกมะนาวแบบสไตล์ international style ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอพี่
ผมปอกแนวนอน
อันนี้บีบยาก
เน้นอุ้ย
<laughs> จริงๆเอาถุงไว้นี่ก็ได้นะ
กูว่าไม่ได้กินหรอกวันนี้นี่จะทำอะไรฮะ
ลำดับความสำคัญ
ครับพี่
เราจะทำอะไรฮะ
ไม่เคย
กินหอยลวกมันก็ต้องมีส้มตำอ่ะ
ถามจริงเคยมีต้องมีแน่ๆรายการแข่งทำอาหารติดต่อมา
มีครับ
มีไหม
ตอนนั้นกอร์ดอนแรมซี่ทักมาหาผม
โอ้โห
กูไม่น่าไปถามเลยเอาจริงไม่น่าไปเผลอถามเรื่องที่มันเราอยากรู้เลยโอ
จริง
เขาให้เติม
เค
ใช่
ทู300ไปนะ
ใช่เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เขาทักหนู
เขาก็ทักไปเหรอ
ดีแล้วเจนอย่างนี้เลยตัดจบไปเลย
อืม ใช่
อยากถามอะไรที่มันแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะนะแต่เราก็กลัวเสียคำถามเราฟรีอะ เอาเรื่องแข่งอะแข่งทำอาหารกันเดี๋ยวเอาจริงมีป่ะ
แข่งทำอาหารก็เคยมี
แล้วเราไปไหมอยากไปไหม
ติดต่อมาพี่ แต่ผมว่าผมไม่เก่งขนาดนั้นพี่ผม
คนเอ้ย
ใช่ผมขออยู่แบบนี้ดีกว่าทำข้าวให้เพื่อนให้อะไรกินดีกว่า
โน่ ผมไม่เคยกินอาหารจากฝีมือใครที่แล้วมันแบบ มันว้าวมาก นี่เป็นไง
อู้มีด
เป็นไงว้าวมากเหี้ยดิบลวกมาไม่สุกเลือดเต็มปากเลยตอนนั้นทำข้าวมันไก่อ่ะ
หรอเลือดไก่ด้วยหรอ
วันนี้อร่อยอร่อยครับคือวันนั้นเนี่ยนะไปถ่ายเนี่ยเขาก็โม้ถึงฝีมือเขาเราก็คาดหวังสุดๆเลยเฮ้ยมันอร่อยจริง คาดหวังกันได้เลยส้มตำจานหนึ่งที่อร่อยที่สุดอยู่ตรงไหนเซตไว้เลยรอไว้เลย
ได้
เอาวะกูนอนแล้วนะกูปูให้แล้วจะทำอะไรก็ทำต่อเลย
ใช่แล้ว ก็เอาส้มตำจานนั้นไว้ที่เดิมนั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ ใช่ บางคนชอบเส้นเล็กอะไรอย่างเงี้ยใช่พี่ก็บางคนก็ชอบหมี่เหลืองอะไรเงี้ยบางคนก็ชอบไอ
งั้นก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเอานะก๋วยเตี๋ยว
ดีนะกูมีสติ ใครสอนพวกทำอาหารเนี่ย
ผมสอนยายผม
อ๋อตอนนั้นแต่เด็กตั้งแต่ยายเด็กเลยไหม
ใช่ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยอ่ะ
ก็ยายก็ได้จากเราไปเยอะ
ใช่ได้เราไปเยอะ
กูทำทุกอย่างเพื่อปลายทางอย่างเดียวกูรอ
ชวนคุยไปเรื่อย
ให้เชฟมีความสุข
อีกถ้วยหนึงก็ได้เราจะได้แบบใส่น้ำแข็งแล้วก็น็อกให้มันกรอบครับ
ว่าได้แล้วนะ
เราไม่ได้ซื้อซีฟู้ดมานะต้องน็อกด้วยเหรอ
ใช่พี่แล้วน็อกมะละกอใช่ถ้ามันไม่สลบทำยากนะดิ้นนะ ดิ้นนะลงหม้อกระโดดเลยนะ
กูคิดถึงการถ่ายหนังกับเซียนหรั่งแม่งเหนื่อยมากแน่ๆ
10 นาทีก็พอพี่น่ารักจังสัก
10 นาทีเฮ้ย มะละกอนี่เราหยิบดิบเข้าปากเลยได้ไม่ได้ไหม
ได้ครับกินได้พี่กินได้แต่ก็อันตรายนิดหน่อย
ตำส้มตำ
เอ้า ไม่มึงควรพูดอันตรายก่อน พี่อันตรายนิดหน่อยแต่ก็กินได้
อย่างแรกครับ
ให้กูได้เลือก
กระเทียม
น้ำหนักหรือการตามสมมุตินะให้โน่ปรุงอย่างเดียวแล้วโน่ส่งให้ผมเป็นคนโขลกเนี่ยรสชาติเหมือนกันไหม
ไม่อร่อยครับ
ตอบเลยว่าแม่เรา
ไม่อร่อยครับมันอยู่ที่วิธีการตำให้คอลลาเจนของผักหรือคลอโรฟิลแตกตัวออกมาครับใช่พี่แล้วมันจะเกิดการ esfolification
นี่เนี่ยนี่
ออกมา
กูสงสัยตั้งแต่คลอโรฟิลแล้ว
ครับ
ไอ้ตอนแรกคอลลาเจนกูยังรู้สึกเอ้ยหรือจริงวะคอลลาเจนพริกมีวะกำลังคิดอยู่ สัดส่วนนี่มันเป็น muscle memory ไปแล้วป่ะ
อันนี้เกลือค่ะ อันนี้น้ำ
ใช่ครับ เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เราขาดอันนั้นไปได้ยังไงอะ
อะไรอ่ะ
น้ำปลาร้า
ตำไทยก็ได้ไหมคะ
ทำไทยทำได้ป่ะ
ตำไทยเหรอ
ไม่ทันแล้ว
น่าจะพอได้นะขอลองชิมรสก่อนมันต้องไปหวานนี่ตำไทย
เอาแล้วนี่ลงไปนะเอาแล้วชิบหายความคาดหวังที่ตั้งไว้เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะลืมไปก่อนนะคำที่กูปูอ่ะ
เอาละ เอาละ <laughs>
เชฟ โนนีโน่จะต้องพลิกแพลง
เฮ้ยแต่เขาซ่อมทันทีเลยนะ
นี่ซ่อมใหม่ซ่อมใหม่
นี่ซ่อมเลยนี่นี่
ซ่อมใหม่นี่นี่นี่เป็นไงโชว์คล่องเลย
นี่นี่ นี่ เอ้ย
นี่
เค็ม
แล้วปุ๊บทำไมทำมาบอกขอใหม่อีกทีขอใหม่อีกที
หอยโค้งหนึ่งหอยโค้ง
ขอใหม่อีกทีปกติตำไทยนี่ทำกินบ้างไหม
ไม่เคยครับอันนี้ครั้งแรกที่ผมทำตำไทยเลย
ปกติปลาร้าอย่างเดียว
ใช่
ครั้งแรกเลย ได้เหรอ
พอใช้พอใช้พอใช้
เอา พอใช้พอใช้
โหน่ากินอ่ะ
ไม่เป็นนะเซียนหรั่งไม่เคยทำนะนี่พิเศษมาก
ไม่เคยทำไม่เคยทำตำไทยครั้งแรกในชีวิตเลย
ตักปลาให้แต่ละคนเอาละ
เดี๋ยวผมทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้พี่
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
จิ้ม
ใช่ใช่ใช่พี่
คุณโน้ชอบกินปลาส่วนไหนที่สุดครับ
ผมชอบกินปลาส่วนตัวพี่
ไม่ยุ่ง
ใช่
วันนี้บอกคนที่ดูไว้เลยนะว่ามันมีหลายมุกมากที่มันสนุกสนานแต่ว่าเรา on air ไม่ได้จริงๆส้มตำฝีมือของเซียนหรั่งครับ
ตำไทย
ตำไทยครั้งแรกในชีวิตครกแรกในชีวิต
อันนี้เขาเรียกว่าตำไทยแบบถงๆพี่
คือ
ตำถงๆก็คือมีอะไรก็ใส่อันนั้นนะ
เอาไม่ลงโค่นเขาไม่ลง
เฮ้ย
นี่คือครั้งแรกที่เจนจะได้ลิ้มลองอาหารรสมือของเซียนหรั่ง
อร่อยเลยนะ
บ้าบอ
เอาเลย เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อะไรแพ้ถั่วป่ะเนี่ย เฮ้ยเป็นไร เป็นอะไรเลยบอกกันดิ อันนี้ก็เป็นปูที่เราจับมาจากเมื่อกี้นี้
ไม่ใช่ หอยนี่หอยคือหอยที่เราจับมา
อ๋อเดี๋ยวหอยต้องลองสักหน่อยปูไหมจ๊ะปูไหมจ๊ะ
คงเจ็บ
บ้าบอ
เราไม่มีน้ำกระเทียมดองครับ
ใช้นี่แน่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
อ้าว เราจะลอง อันนี้อะไรใบชะคราม
ใบชะครามป่ะคะ
อาหารรสมือที่นี่ก็เอาเรื่องพี่ อร่อยใช้ได้เลย
มันง่ายๆเลยอร่อยเอาละได้เวลาละเขาบอกโอ้โหอุตส่าห์ไปงมกัน
น้ำจิ้มเราเสร็จแล้ว
เราจะกิน
ใช้ได้ไหมพี่ ยังเหมือนเดิม
ยอด เป็นยังไงบ้างเจนวันนี้
ถามเขาสิ
อ๋อ
เซนหลังครับต้องถามเราสิ
ว่าเราเป็นยังไง
เราเป็นยังไงบ้างเจนวันนี้ผมไม่รู้รายการใครแล้วตอนเนี้ย
เหนื่อยนะ
เหนื่อยไหม
แต่เขาเป็นคนที่พอเขาเริ่มพูดปุ๊บอะหนูคาดหวังเลยอะ
พอเราคุยพอเข้าช่วงทอล์กนะมันจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บอร่อยเนาะ อร่อยเอาอาหารทะเลที่เราจับได้จุ่มลงไป
เฮ้ย ใช้น้ำวันนี้แต่มันออกมาเป็นซีฟู้ด
แน่เป็นไงเป็นไง
ผมใช้น้ำส้วมก็อร่อยครับ
น้ำส้ม
น้ำส้วมพี่
น้ำส้มแหละ
น้ำส้วม น้ำส้วมเป็นน้ำขี้นี่แหละพี่
คือน้ำส้วมมันคือ
อิ่มยัง
เที่ดีว่ะ Recap เจนวันนี้เราเป็นยังไงบ้างที่ได้มา เดินตามวิถีของเซียนหรั่ง
จริงๆสนุกนะเพราะว่าเราอะ ไม่ค่อยได้มาทำอะไรอย่างนี้หรอก
ต้อง
อ๋อพี่เผือกร้อนมั่ง
เอ้า
นะเพราะพี่เผือกเพราะพี่เผือกด้วยนะพี่เพราะพี่เผือกด้วยนะ
เฮ้ย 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 ไม่มันเป็นการโทษกันไปหรือเปล่าไง หมายถึงชีวิตจริงเจนด้วยสิได้ออกมาโฮมสเตย์อะไรอย่างงี้มั้งเปล่าไง
ไม่ค่อยแต่ว่าชอบแล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าเป็นแนวทางที่ดีของ SURVEY เหมือนกันนะถ้าแบบว่าเอามาลุยๆอะไรอย่างนี้ต่อไปใช่ไหมพี่เผือกเพราะวันนี้พี่เผือกดู happy อ่ะ
ดูสนุกนะวันเนี้ย
จริงเหรอ แต่วันนี้เขางมหอยได้ครับต้องปรบมือให้กับพี่เผือกพี่เผือกงมหอยได้
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวทวด
สอง
สองตัว
กูหยิบจากตะกร้า
อะไรพี่
ใช่แล้วก็เขย่าน้ำ
ไม่เป็นไรหรอกในกล้องเขาไม่ยุ่หรอก
วันนี้ก็ ผมเฝ้ารอการได้กลับมากินอาหารของเซียนหรั่งอยู่แล้วก็ถือว่าสมการรอคอย
จริงๆก็ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนนะครับที่อุตส่าห์มารายการผมนะ
ยังไม่ได้ถามเลยยังไม่ได้ถามเลย
แล้วก็ อุตส่าห์มาเยี่ยมกันอีกครั้งหนึ่งก็ขอบคุณมากๆครับนะครับผม
ครับครับ
รายการดีๆของเราในวันนี้นะครับผมจะขาดความสนุกไม่ได้ถ้าขาดพี่ๆทั้งสองคนนะครับผมนะฮะก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับผมแล้วก็
ครับ ยินดีครับยินดี
เดี๋ยวก่อนไปพี่ก็เซ็นเอกสารนะพี่นะ
ได้
ใช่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 เซ็นเอกสารรับ
เราเป็นแขกเหรอเนี่ย
เดี๋ยวไง เราเป็นแขก
ตังค์ก่อน
ไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวขอแวะกลับมาอีก
ได้ครับผมยินดีเสมอครับ
แล้วก็
มีคำสอนอะไรที่จะให้กับคนดูไหมวันนี้
ส่งท้าย
ส่งท้ายสวยๆหน่อย
ดังสุภาษิตจีนที่ว่าครับต้องหม่งเมียวตือ สี่แซ่สี่ซุยสี่ลุยไปถึง
ครับ อะไรนะถึงดักอะไร เอ๊ะเหมือนไม่
แปลเป็นไทยก็คืออาหารจะอร่อยได้ต้องประกอบด้วย3อย่างครับ
เป็นจีนหนัง คือโอ้
1รสชาติที่ดีครับ
ครับ
2บรรยากาศที่ดีและ 3ผู้คนที่เรากินด้วยครับผม
ครับ นี่เป็นไงเป็นไงลากันไปกับเซียนหรั่งและ
ใช่ครับ
SURVEY ครับ
โอ๊ย
โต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 
โอ้
ไม่ขึ้นพอดี
เมื่อกี้ถ้ากล้องจับทันนะผมปิวอย่างเงี้ยแหละ
โตโต